บ่ลำเพลินต่อเรื่องออกจากถิ่นดินผู้ปอ มีรสเด็ดเป็ดเพียงพอ เพียงพอ ทั่วแดนดอกแฟนยอง ปากกาทองสองดามตำกันบ้ายอปอน อุดมพรผู้ซื้อกองจานท้องไหลผู้ซื้อดัง แดนอีสานภาคก็ตั้งทั้งคณะดอกลำเพลิน รวมราเสียงทองบ่อยู่รวมเอ่ยอ้อยน้ำขาย ขันสนใจฉันไปเว้า แดนอีสานของเฮา มาลำลองฉลองซอย รวมทีมงานรอคอยม่วนจะท่าไปว่าจางบ่แลมอราง แม่นลาหางนี้สัญญามี โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ ยละเดิม
การครั้งหนึ่งยังมีเรื่องใน อดีต ขอกล่าวขอเล่าชีวิต ฉันเองเมื่อตอนหนหลัง อยู่ป่าดงดอยเฝ้าคอยหาเลี้ยงชีวัน ผู้คนบอกกล่าวเล่าขานเรียกฉันว่าผีกองกอย พอพลบค่ำก็ยำหากินตามทุ่ง หัวใจของฉันสะดุ้ง เมื่อเจอพบเธอคนรัก จะทำอย่างไร หัวใจมันโดนสอนปัก อยากบอกกับชายว่ารักกลัวนักกลัวเขาไม่ สน ตัดสินใจชุดไปอยู่ป่า หลายปีผ่านมา พี่จ๋าลูกเราร่วมกัน หญิงหนึ่งชายหนึ่งสุดซึ้งพยานรักฉัน แต่แล้วเธอกลับแปลผัน หนีไปไม่หวนคืนมา ลูกถามข่าวเรื่องราวว่าใครคือพ่อ น้ำตาของฉันไหลคลอโทษพ่อเจ้าไปไกลลับ กอดลูกรำพันดวงใจฉันมันดังจะดับ สองมือลูกน้อยคอยซับ น้ำตาให้แม่ ที่ไหล ตัดสินใจชุดไปอยู่ป่า หลายปีผ่านมา พี่จ๋าลูกเราร่วมกัน หญิงหนึ่งชายหนึ่งสุดซึ้งพยานรักฉัน แต่แล้วเธอกลับแปลผัน หนีไปไม่หวนคืนมา ลูกถามข่าวเรื่องราวว่าใครคือพ่อ น้ำตาของฉันไหลคลอโทษพ่อเจ้าไปไกลลับ กอดลูกรำพันดวงใจฉันมันดังจะดับ สองมือลูกน้อยคอยซับ น้ำตาให้แม่ ที่ไหล
ความมองไม่อย่าทำถึงนั้น ไม่ได้เคียงคู่กันชาตินี้นั้นชาติหน้ายังหวัง ก่อนฟ้าดินอินพรหมชาติหน้าสุขสมจิรังของรักเป็นฟ้าเป็นฝั่งสุขพันดังสวรรค์วิมานใจหดหู่อยู่กับโชคชะตา เป็นดอกหญ้า ชาวฟ้าเขาผ่าน ในชาตินี้ ไม่มีวันเบิกบาน คนที่ทำบุญสุนทานจงแผ่ไพศาลให้ได้พบกันวันขึ้นเคลื่อนนั้นปีเดือนเคลื่อนที่ วันขึ้นเคลื่อนปีเดือนเคลื่อนที่ชาตินี้เป็นผู้แพ้บ่ของอะไรดังหวัง ชาติหน้าตั้งคันว่าไม่จริงให้นอนเอียงนอนเฮียงความเตียงเฮียงอายความเตียงน้อยเฮียงอาย อะไรลำบากหูคอย
ก็ทำอะไรมวนคักแท้ นางเอกสาวคอนฟืนรับให้ในไงหอบฟัง
คอยเมื่อยแล้ว
กำลังเห็นเราอยู่นักกินชูกันกินพี่น้องเบื้องหลังชีวิตนางเอกหมอลำตามมาโค้งสู้กันกินโอนบ่ายพี่น้อง
นี่คือลวก ลวกบางอย่างก็ยายแหลม บักแง่ของบักน้ำก่อนน้
ลวกบักน้ำ
เบิ่งเบิ่ง
มักน้ำตัว
ปลาหมอกระดำ คนกระดำมีแต่แนวดำดำ
กระสร้างถออีหล่า โมพวกเข้าเจ้ามาหา แม่นี่ก็เท่าเท่าประมาณน้ำโมน้ำพวกเนาะที่แกงผักหวานชู
อันนี้อันนี้น้ำปลาแซ่บด้วยนี่ เนี่ย อันนี้หมัก
อืม
หมักเขือเทศ
เออ
ปลูกกับมือ
เออ
ปลอดสารค่ะปลอดสารพิษ
พูดไหน
อันนี้ก็ปลอด
อันนี้ก็อันป่งไหล
หมักหู
อันนั้นก็หุ่นเหิน
หมักหูเหิมโอ้ก็สีสวยแต่ยายแดงยายเหี่ยวยายหอบ
เนาะ อันนั้นนี่อันนี้กินผักหวานนะคะมีแต่หอลำทั้งนั้นเลยอืม
พอ หมอลำบน
อืม ซุ่มเท่าๆโถๆนี่มาห้วมกันเหมือนนี่พี่น้อง
อดีตคือขาตะกับแตน
เออเอ
ใส่สุรสเพียน
อ
สุรสจูบ
ชูรสไม่ต้องกินเนี่ย
มันเป็นกระปุกเออลืมซื้อว่าน้ำตัว
มันสิหัวโผ นะคะ
ซื้อเออควายดอกเนาะ
โอ้ยจะไปกินอะไรได้ผงว่านั้น
อืม
จะว่าใส่ข่อยซีได้หลายจังหน่อย
ถ้าพี่มีหลายยี่ห้อเสียยี่ห้อ
เออ
ยี่ห้อเป็นขี้กากบ่
เอา สิพากัน
บ่ใส่ก็ได้เบิด
ที่ทุ่งมากิน
บักนาว
คือม่วน
อันนี้มะนาวบักนาวบ้านอันนี้น้องมาจากในบ้านแต่ว่าน้ำบ่หลายกระดอก
ไม่เมื่อยจะกว่าเปิ้นกันมากินข้าวตรงห้อง
เชื่อแล้วบ่ก็จะสุกแล้วเอ้ยล่ะ
โอ้ย
เออยัง
ใส่สุกบ่
โสดเดี๋ยวเข้าเป็นสาว เป็นสาวซ้ำหน่อยไปตองโลนก็หัว
ฮะ
สุกบ่ยาย
ขวด
พี่น้องฟ้าข้างเลย
บ่ทันสุกเด้เนาะ
เออ วิถีชีวิตเปื่อยกันแบบ
ชีวิตรักนักลำประจำจิต ช่วยกันคิดฝึกฝนจนแตกฉาน พี่แดนใจผู้ผลิตดำเนินงานผู้ประสานเสียงร้องทำนองลำอุไรวันเป็นผู้แกงแถลงข่าวเป็นเรื่องราวถูกจ้องไม่ทาลำโอ้ใจแท้โอ้ชีวิตสาวหมอลำสุดชอกช้ำมองมนคนอย่างเราเอาเสียงร้อง เสียงร้องทำนองออดอ้อยสาวก็สินยังคอยยังคอยอายอยู่ใจ หากอยากได้ให้ด่วนมาหาวาสนาหมอลำสัมพ่อเพียงเบา เขื่อนลำปาวใครๆก็รู้จะพาไปดูหาดดอกเกดสวยงามเขาเรียกพัทยาอีสานถึงหน้าวันสงกรานต์สนุกสนานลื่นเลงไปถึงบ้าน ถึงบ้านสาวหมอลำเด้อพี่เด้อพี่ผู้เด้อพี่อุไรวันผู้นี้ยังคอยไอแต่ใจ หากน้องได้กับพ่องามคำนั่งสิเอาก่อนลำกล่อมพี่ชายอยู่ในมวงเออ
ละว่าโอโน ขันบุญมีพระลาอยู่คุณชู พ่อชาติใหม่เด้อใช่เด้อ ชาตินี้หากบ่ได้น้องนอนให้กองน้ำตา ชาตินี้เอาแต่ดินและฟ้าเพิ่นสิโปรดสงสาร สิคอยไปนานๆถึงสิเบิดความหวังก็สร้างมันสิอดกัน แม่ไอ้ปันเต็มที่มีจนเพิ่นว่าโอใส เพิ่นรังเกียจลูกสะใภ้ผู้จนให้จังอีนาง และชาติน่ะมีอีกบ้างจังเป็นคู่ดอกเทียมสอง และรักคนมีเงินทองเพิ่นเบื่อจนน้องทน ได้ บ่ลำเพิ่นต่อเรื่องออกจากถิ่นดินผู้ปอ มีรสเด็ดเป็ดเพียงพอ เพียงพอ ทั่วแดนดอกแฟนยอง ปากกาทองสองดามตำกันบ้ายอปอน อุดมพรผู้ซื้อกองจานท้องไหลผู้ซื้อดัง แดนอีสานภาคก็ตั้งทั้งคณะดอกลำเพลิน รวมราเสียงทองบ่อยู่รวมเอ่ยอ้อยน้ำคาย ขันสนใจฉันไปเว้า มาลำลองฉลองซอย รวมทีมงานรอคอยม่วนจะท่าไปว่าจางบ่แลมอราง แม่นลาหางนี้สัญญามี โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ ละเดิม